สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวเกมกับเกมที่มีชื่อว่า Grounded ผจญภัยในโลกของแมลงณสวนหลังบ้าน พบกับเพลี้ย ยุง มด และแมงมุม เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เฮ้ย Grounded เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัย สร้างบ้านบวกเอาชีวิตรอดนิดหน่อย ระดับความยากปานกลางค่อนข้างยาก Grounded จะเป็นเกมที่เราคนธรรมดา กลายเป็นคนตัวจิ๋วขนาดเท่าแมลง ดังนั้นของ craft ในแต่ละอย่าง รูปร่างหน้าตาจะแตกต่างจากเกมอื่นๆ Grounded มีเนื้อเรื่องน่าติดตาม มีอาวุธชุดเกราะของ craft ที่หลากหลาย มีการสร้างบ้าน มี monster บุกบ้าน การกินอาหาร การต่อสู้ก็ละเอียด ศัตรูของเราจะเป็นแมลง แมลงแต่ละชนิดก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งที่ต่างกัน ทำให้เกมนี้ระบบอาวุธ ระบบการต่อสู้นั้นละเอียดและมีเยอะมาก ข้อน่ากังวลสำหรับเกมนี้ราคาอาจจะแพงไปหน่อย ใน Steam ขายที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึงจะแพงไปหน่อยแต่เกมนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ภาพในเกม เกมนี้มีภาพแบบสามมิติ ตัวละครของเราแมลงจะออกแนวการ์ตูนหน่อยๆ อ่า ใช่ครับ ดีแล้วที่มันออกแนวการ์ตูนหน่อยๆ คุณคิดสภาพแมงมุมตัวเท่ารถบรรทุกแบบ โฟร์ เค อู้หู ผมว่าหลายคนคงเล่นไม่จบแน่ๆ แต่ว่าเกมนี้สำหรับคนกลัวแมงมุม หรือ Arachnophobia เกมนี้เราสามารถปรับแต่งหน้าตาของแมงมุมให้น่ากลัวน้อยลงได้ครับ สามารถปรับสุดได้จนแมงมุมเหลือแต่หัว หัวแมงมุมลอยไปลอยมา อืม น่ากลัวกว่าเดิมอีก เอาน่า ผู้พัฒนาเขาพยายามเต็มที่แล้วครับ นอกจากแมงมุมแล้วแมลงตัวอื่น ก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ คุณสามารถเล่นได้อย่างสบายๆเลย โดยโมเดลตัวละคร โมเดลแมลงก็ละเอียดและสวยงาม คือเราสามารถเอาแมลงมาสตาร์ฟได้นะครับ แล้วคุณลองดูแมลงพวกนี้สิ โอ้ ชิ้นสมชิ้นส่วนอะไร สวย พวกฉากลมฉากหลังเกมนี้ก็สดใสนะครับ ออกสีฟ้า สีเขียว สีแดงแบบสดเลย ทำให้เวลาเล่นเนี่ยไม่มืดมน สดใส พวกฉากหลังข้าวของต่างๆ ก็สวยงามสมจริง เสียง เสียงเกมนี้มาแบบจัดเต็ม ทั้งเสียงอาวุธ มีดธนูหน้าไม้ระเบิด การกิน เพลงพื้นหลังก็ดี มีความหลากหลาย มีเพลงประจำฉาก มีเพลงระหว่างต่อสู้ เพลงระหว่างต่อสู้ก็แบ่งย่อยเป็นอีกสามเพลง คือสู้กับ monster กากๆ สู้กับแมงมุม และสู้กับแมลงตัวใหญ่ และแน่นอนครับว่า สู้กับบอสก็มีเพลงของบอสแต่ละตัวด้วย นอกจากเพลงประกอบและเสียงเอฟเฟกต์แล้ว สิ่งที่ทำให้เกมนี้แพงอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียงพากย์ครับ ทุกตัวละครจะมีบทพูดเมื่อเจอสถานการณ์บางอย่าง หรือ monster ใหม่ๆ แถมมีตัวละครให้เราเลือกเล่นถึงสี่ตัวละคร สี่เสียงพากย์
Time after mealtime, it is recklessly cast aside.
พวกเทปบันทึกการทดลองก็มีเสียงพากย์ มี cutscene
Well, more for me.
ใน cutscene ก็จะมีเสียงพากย์ด้วยเช่นกัน
The body knows when it's lacking something.
ทำให้เวลาเราเล่น เกมนี้จะไม่เหงา อินไปกับเกม ได้เลย
Funny that it doesn't tell the mind why, though.
ไม่ใช่มีแต่เสียงอู้อาอี
But I have taken the
เนื้อเรื่อง เกมนี้มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น แต่ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ตรงไปตรงมา เนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือ เราเป็นเด็กที่โดนจับมาย่อส่วน โดยจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านั้นไปโดนอะไรมา เราใช้ชีวิตเอาตัวรอดไปเรื่อยๆ จนพบว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทดลอง มีแลบวิจัย มีบันทึกของนักวิทยาศาสตร์ และเราต้องสืบหาความจริงได้ว่า ทั้งหมดนี้เกิดอะไรขึ้น ระบบการเล่น เกมนี้เป็นเกมที่เน้นผจญภัย craft ของ ตัวเราไม่มีระบบเลเวล แต่พวก Max เอช พี Max Stamina เนี่ย เพิ่มได้จากการเก็บฟัน คือมันจะเป็นฟันน้ำนมน่ารักน่ารักนะครับ ไม่ใช่แบบฟันแบบเลือดอาบ พวกชุดเกราะ อาวุธ และศัตรูจะมีเลเวล หรือระดับจะมีอยู่ สาม ระดับคือ หนึ่ง สอง สาม ถ้าชุดเกราะหรืออาวุธเรามีเลเวลน้อยกว่า ก็จะโจมตีศัตรูได้น้อย แต่ก็ยังโจมตีได้นะครับ ยังโจมตีเข้าอยู่ ชุดเกราะก็จะมีประเภทของมัน ชุดเกราะบาง กลาง หนัก มีเซตชุดเกราะ เมื่อสวมครบเซตจะได้ buff พิเศษ พวกชุดเกราะกับอาวุธสามารถอัปเกรดได้ด้วย อาวุธในเกมนี้ก็มีหลากหลายประเภท บวกหลากหลายธาตุศัตรูแต่ละตัวก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็ง จุดชนะทางแพ้ทางกันอยู่ ทำให้เราต้องเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับศัตรูนั้นๆ เช่นแมงมุม ต้านทานการเสียหายแบบแทง ถ้าเราใช้อาวุธแทง แมงมุมจะได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้อาวุธที่เป็นจุดอ่อนก็จะทำให้ตีแรงขึ้นเช่นกัน นอกจากประเภทความเสียหายแล้ว เกมนี้ยังมีระบบธาตุ หรือในเกมจะเรียกว่ารสชาติ ก็จะมีรสมิ้นท์รสเผ็ด รสเปรี้ยว รสเค็ม ซึ่งความเสียหายรสชาติเนี่ยเราสามารถเพิ่มในอาวุธของเราได้ด้วย แบบเลือกใส่ได้เลย และแน่นอนศัตรูก็จะแพ้ธาตุอะไรไม่เหมือนกันอีก โดยระบบนี้ก็เหมือนเป็นการบอกเราว่า ไม่ควรใช้อาวุธอย่างเดียว ให้ craft อาวุธหลากหลายมาใช้ซะ ต่อจากเรื่องอาวุธมาที่ระบบการต่อสู้ เกมนี้ถ้าไม่นับบอสบางตัว ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกเลยครับการต่อสู้ มีการเลือกใส่ buff ติดตัว หรือในเกมจะเรียกว่าการกลายพันธุ์ มีอาวุธยิงไกลพวกธนูหน้าไม้ ลูกธนูก็จะมีหลากหลายแบบ อาวุธตีใกล้ก็เยอะ การป้องกันตัวของเรา เกมนี้เนื่องจากศัตรูจะโจมตีเราแบบล็อกเป้าทำให้เราไม่สามารถหลบได้ คุณจะกระโดดหลบวิ่งหลบยังไงคุณก็โดนอยู่ดี ยกเว้นคุณจะวิ่งออกนอกระยะโจมตีนะครับถึงจะไม่โดน แต่นั้นก็ไม่ได้เรียกว่าการต่อสู้แล้วครับ เรียกว่าหนี ดังนั้นการป้องกันตัวของเกมนี้คือการยกการ์ดป้องกันและการ parry หรือการปัดป้อง การป้องกันของเราก็จะมีเกจป้องกันอยู่ ถ้าเกจนี้เต็มคุณก็จะเสียหลัก โดนโจมตีเต็มๆ ส่วนการ parry นั้นคุณสามารถกด parry ได้เกือบทุกท่าโจมตีของศัตรูในเกม เกือบทุกท่านะครับ การ parry เกมนี้ก็ไม่ได้ยากหรือง่ายจนเกินไป เป็นระดับที่คนทั่วๆไปก็สามารถทำได้ เกมนี้เมื่อเรากด parry ได้สำเร็จ จะไม่ได้เปิดช่องว่างให้เราโจมตีศัตรูหรือทำให้ศัตรูเสียหลัก เป็นเพียงการปัดป้องการโจมตีเฉยๆ ดังนั้นการ parry เกมนี้ก็ไม่ได้วิเศษอะไร เพียงแต่เป็นสิ่งที่คุณต้องทำได้ซะมากกว่า ถ้าไม่นับบอสที่เราต้องสู้ในเนื้อเรื่องแล้ว เกมนี้ยังมีบอสทางเลือก เป็นบอสที่เราไม่จำเป็นต้องสู้ แต่เมื่อเราสู้แล้วก็จะได้ของใหม่ๆ ของ craft ดีๆ อาวุธดีๆ ชุดเกราะดีๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าบอสในพวกนี้ ยาก ต้องของ full ของ end game จริงๆครับถึงจะพอสู้ได้ ถึงของคุณจะ full แต่ก็สู้ยากอยู่ดีสำหรับคนเล่นคนเดียวนะครับ โดยเฉพาะบอสแมงมุมติดเชื้อ ยากแบบยากเวอร์ ยากโกง ยากแบบไม่ balance ยากแบบ ชิบหายวายวอดกันหมด ทั้งโจมตีเร็ว แรง ยิงระเบิด เลือดเยอะ ตีติดพิษ hit and run และที่ขาดไม่ได้ ฮิวตัวเอง แค่นั้นยังไม่พอ ยังมี buff ลด heal เรา ลด damage ตัวเรา สร้าง buff เดินช้าทำหมอกมองไม่เห็น แบบมึงจะทำยากอะไรขนาดนั้นวะ มึงจะให้ใครสู้ อ๋อ ก็คุณน่ะ ต้องสู้หลายๆคนยังไงล่ะ ข้าเกลียดเจ้า พอพอพอเรื่องบ่นเอาไว้ทีหลัง มาที่ระบบต่อไป ในเกมยังมีระบบซื้อของ จะใช้หน่วยเงินเป็น raw science หรือวิทยาศาสตร์ดิบ ซึ่งเราสามารถเก็บได้ตามฉาก หรือทำภารกิจ แต่เราไม่สามารถขายเพื่อเอา raw science science ได้ ของที่เอาไว้ซื้อก็จะมีสูตร craft ใหม่ๆ ของตกแต่ง หรือการทำซ้ำของหายาก พวกของวัตถุดิบ หรือชิ้นส่วนแมลงใดๆ เราสามารถดูได้ว่า ของสิ่งนั้นใช้ craft อะไรได้บ้าง จากการนำของสิ่งนั้นเข้าเครื่องสแกน เมื่อเข้าเครื่องสแกนเสร็จแล้ว เราก็จะดูได้ว่าของสิ่งนั้นจะ craft อะไรได้บ้าง ถ้าคุณลืม ให้คุณคลิกขวาที่ item นั้นๆ และกดคลิกที่สูตร เกมก็จะโชว์ของ craft ที่ใช้วัสดุนั้น craft ทั้งหมด ซึ่งไอ้ปัญหาการถามว่าของนี้จะ craft อะไรได้บ้างเนี่ย มันก็มีเกือบแทบทุกเกมเลย อย่างเกม Terraria เนี่ยก็จะสามารถถามไกด์ได้ ส่วนเกม Don't Starve Together ก็เพิ่งเพิ่มหมวด Scrapbook เข้ามา นี่ก็เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นของเกมพวก craft ของนะครับ ดีเลย และระบบที่ผมชอบมากที่สุดของเกมนี้ การ stack ของในกล่องครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม N ของที่เรามีอยู่ในตัวและซ้ำอยู่ในกล่อง ของนั้นก็จะไปอยู่ในกล่องนั้นๆ เองในระยะเลย โอ้ นี่มันยอดไปเลยซาร่า สุดท้าย เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุก และเป็นเกมที่ผู้พัฒนาเอาใจใส่ มีระบบมีของให้เล่นเยอะแยะ มี Easter egg แถมการ optimize ของเกมนี้ก็ดีนะครับ ขนาดการ์ดจอกากๆของผมยังเล่นได้ลื่น หกสิบ เฟรมเลย ขอเปรียบเทียบนิดนึง ผมเพิ่งซื้อเกมอินดี้เกมใหม่ Survival for ten of the Year อื้อหือปรับ low สุดยังได้แค่ ห้า เอฟ พี เอส แม่เจ้า จะเล่นยังไงเนี่ย แต่เกม Grounded เนี่ย แค่ปรับกลางๆ ก็สามารถเล่นได้ลื่นแล้ว แถมภาพก็สวยอีก โอ้แม่เจ้า โคตรดี โดยตอนแรกผมซื้อเกมนี้มาก่อนที่มันจะขึ้นราคานะครับ ซื้อมาตั้งแต่ beta แล้วล่ะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาตอนกี่บาท น่าจะประมาณสักสามสี่ร้อยเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ไปพันสอง กำไร แต่คุณจะคิดว่าเฮ้ยพี่นี่โชคดีจังเลย ซื้อเกมก่อนที่มันขึ้นราคา ถ้ามันเป็นอย่างนั้นทุกเกมก็ดีสิครับ ส่วนความจริงก็คือ ผมซื้อเกม beta หรือเกมระหว่างพัฒนา ถ้าเกมไหนดีๆ ผมก็จะซื้อเก็บเอาไว้ เกมที่ซื้อมาแล้วเขาพัฒนาต่อเป็นเกมเต็ม อันนี้ก็ดีนะครับ ได้คอนเทนต์เพิ่ม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแหละเกม beta เกมระหว่างพัฒนาเนี่ย บางเกมแม่งซื้อมา สี่ห้า ปี ไม่อัปเดตใหม่เลย นี่มันขาดทุนชัดๆ เอ๊ะ หรือสถานการณ์แบบนี้เขาจะเรียกว่า ดอย